ราศีอะไร3ราศี ผู้หลักผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้กระทั่งองค์เทพ จะเข้ามาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเทพจะลุมมาช่วยเหลือตั้งแต่เดือนกันยาเป็นต้นไปตั้งแต่กันยาถึงธันวาเลยถ้าคุณรู้เรื่องนี้แล้วคุณแทบจะไม่ต้องไปดูดวงตรงไหนเลยนะ จริงอันนี้วิเคราะห์มาให้แล้ววิเคราะห์หลายๆศาสตร์มาให้แล้วนะคะ จากกันยาไปถึงธันวา ผู้หลักผู้ใหญ่ให้คุณสังเกตเลยนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ ญาติคุณหรือว่าครูบาอาจารย์คุณที่ทางโลกหรือว่าทางธรรมหรือว่าจะเป็นพระหรือว่าจะเป็นเทพองค์เทพทุกองค์ที่คุณนับถือที่คุณกราบไหว้ที่คุณนับถือจะให้การสนับสนุนจนคุณงงอ่ะ คุณจะงงว่าอ้าว เฮ้ย ถูกรางวัลเฮ้ยเงินมาจากทางนั้นเฮ้ยสามีให้เงินเฮ้ยอะไรแบบเนี้ยไม่ต้องแปลกใจนะคะเพราะ เป็นช่วงที่ท่านนะคะจะแผ่บุญให้คุณ แล้วมาช่วยมาหนุนคุณในเรื่องของ สนับสนุนคุณในเกือบทุกเรื่องเลยราศีนั้นก็คือ อ่านก่อนนะ ราศีนั้นก็คือ กุม สิงห์ และก็มีนค่ะกรี๊ดนะคะ กุมสิงห์มีนนะคะโอเค